ไปค่ะ
ถอยหน่อยฝั่งนู้นก่อน ถอยไปทั่วถอยหน่อย
ศาลก็ มาไหว้สักการะ
ทางนี้นะ
ศาลนี้ก็ถือว่าเป็นศาลที่มีความสำคัญพระเจ้ากูเร อีกชื่อหนึ่งเรียกว่าปราสาทพระเจ้าทองเหลืองครับ สร้างตั้งแต่สมัย ที่ทำเนียบรัฐบาล ก็ให้บ้านให้ทำเนียบรัฐบาลที่ พระเจ้าทองเหลือง ที่จำตัว
และผู้บัญชาการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรท่านได้
ก็ขออนุญาตงดใช้เสียงนะครับ
ครับขอบคุณมากครับ ครับขณะนี้ท่านประธานพิธีท่านเดินทางมาถึงแล้วนะครับ169ซึ่งขณะนี้ท่าน นายกรัฐมนตรีและผู้อำนวยการรักษา เดินทางมาถึง สถานที่แห่งนี้แล้วขอ เดินทางมาถึง สถานที่แห่งนี้แล้วขอ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณัง คัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมา
โดยชุดที่หนึ่งนั้น จะเป็นคณะกรรมการอำเภอ ผู้บังคับบัญชาทุกท่านได้กรุณาอมยิ้มสักเล็กน้อยครับขอบพระคุณครับ บันทึกภาพเรียบร้อยแล้วขออนุญาตมวลชนขออนุญาตอยู่ในที่เดิมก่อน
เดี๋ยว นายกต้องเดินกลับทางนี้นะครับ ยังไงหลบเลยนะ